โอ้โห มาแล้วครับผม
ไซปรัสนะครับประเทศยุโรปนะครับผมโอ้โหยกที่สองเอง
มาเลย
You speak ไทยอยู่
ไงลูกพี่
พูดไทยนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
speak ไทยได้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนิดหน่อยก็ได้ยังเหลือก็ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ
Of course brother
สวัสดีครับไมเคิลส
เออ one minute I have to get on with this
วัสด ไม่
สวัสดีครับอาจารย์
เหนื่อยไหมครับผม
ฮะ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วยังครับผมยังนะครับผม
ไม่เหนื่อยครับยัง
เป็นไงเป็นเป็นไงบ้างครับวันนี้
สม
เออไม่ไม่เคย you speak Thai you speak Thai
พูดไทยนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยไทย
กูใส่ให้หน่อย
เอออาจารย์บอก
แปลนะ
you you วันนี้ you you knock you knock you knock แล้ว two แล้ว two
ยกหนึ่งครับ
ยกหนึ่งเหรอเอ้านึกว่าทู่
ยกหนึ่ง
ยกไหนยกไหน
ยกแรกครับ
เอายกแรกเหรอ
ยกแรกแรงเอายกแรกนึกว่ายกสองเข้าใจผิด
เอายกแรกเหรอ
ไม่ใช่ยกหนึ่ง
ช่วยช่วย
you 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 kick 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 kick
ที่ครับเตะเตะ
อ๋อถีบ
คิกเต็มโค้งเต็มโค้ง
ทีบก่อน
ทีบก่อน
ถีบ
ทีบก่อนครับแล้วนี่เขาเขาเตะวืดเขา
ถีบเหรอ อ่า
เขา
อ๋อ
You can leave with me, bro.
เขาก้มหลบเขาคิดว่าเราจะเตะ
อ่าอ่า
Anyone, bro.
สูงแต่นี่เตะ
อ๋อเตะเตะเขา
อ๋อขมับขมับเลย
มันมันเป็นลูกตามน้ำหรือยังไงฮะลูก นั้น
I told you, bro.
คือคือเขาก้มหลบเองครับ
ครับ
You said you
อ๋อ
อ๋อ
wanted it, bro.
อ๋อก็ลูกก้มนะ
เขาเขาเตะเขาเตะวืดแล้วก้มหลบ
ก้มลง แล้วก็เขา
อ๋อ
เขาคิดว่าเราจะเตะสูงแต่นี่เขาเตะ
เออเออแต่เราเตะเตี้ยเตะตาม
เตะโดนโดน
ลูกลุง
โดนซี่โครงครับ
ไหนครับพี่
มันเหมือนกับว่า
โดนโดนซี่โครง
อ๋อเนาะ
เหมือนกับว่าเขาจะลุกแล้วก็เขาไม่ลุกเนี่ย คือตอนนั้นเราเราเราตกใจว่าว่าจะฟาวไหม
จะฟาวไหมอ๋อจะตามน้ำไหม
ไม่ฟาว
ไม่ฟาว
อย่างเงี้ย
ไม่ฟาวเพราะเพราะเขาเขาก้มเองครับไม่ฟาว
รู้เลยใช่ไหมไม่ฟาว อ๋อเขาป้อมเองมือแตะพื้นหรือยังรู้รู้ไหมมือแตะพื้นหรือยัง
นวมนวม
ยังไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
อ๋อยังยัง
นวม
เขาก้ม
ใช่ไหม
ยังไม่ถึงพื้น ก้นก้นก็ไม่ถึงพื้น
เขาก้ม
อ๋ออ๋อ
ยังไม่ไม่ถึง
อ๋อเขาก้มเฉยๆเขา
อ๋อ
อ๋อ
ก้มหลบ
แล้วจังหวะนั้นพี่พี่ตอนที่ว่ากรรมการกำลัง
ครับผม
ที่โปร
ที่ ไม่นับอะ
ที่โปร
ในใจเราในใจพี่พี่คิดว่า
ผมอะไม่ฟาวลูกไม่ฟาว
ไม่ฟาว
อ๋อไม่ฟาว
ไม่ฟาวครับไม่ฟาว
แต่กรรมการโบกแล้วกรรมการโบกแล้ว
ตอนจังหวะนั้นก็คือเราคิดว่าไม่ฟาวแน่นอน
กรรมการ
ไม่ฟาวไม่ฟาวแน่นอนครับ
อ๋อ
ถ้ายืดเยื้อครับ น้องเขาเป็นไงบ้างหยุดไปนาน
ไอ้ถ้ายืดเยื้อไปผมคิดว่าเกมจะเปลี่ยน
อ่า
ครับ
แต่ผมก็มั่นใจในตัวของ
ของไมเคิลนะ
ไมเคิลซาวาเพราะว่าผมเตรียมตัวมาดีมาก
ครับ
แล้วไม่แล้วไม่ไม่ไมเคิลขอโทษนะไมเคิลเอ่อ
โซเพชรดีมาก
ชนะมาทั้งหมดกี่ครั้งอะ
อ๋อคนนั้น
แต่ก่อน
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้ากลับมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วโลโล
ก่อนจะกลับมาก็มี
ปีก่อนปีก่อน
ชนะยอดชนะยอดปีติ
เพชรมหา
ที่
อ๋อ
โชค
ลุมพินีที่ลุมพินีแล้วก็
เนอะ เออ
ชนะเพชรมหาโชคที่อตก
ครับ
แล้วก็
เขาอยากเขาอยากเจอใครในใจมีไหมมีไหม
จริงๆเขาอยากจะได้ชิงแชมป์สักไฟต์
เออ เอาชิงแชมป์รุ่นรุ่น
ก็ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าได้ครับ
ชิงแชมป์ช่องเจ็ด
ครับ
หรือว่าล่ามเนิน
อยากได้ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดครับช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดหรือวันหรือวันวันก็ไปชกมายัง
ก็รอก่อนครับวันก็รอก่อน
อ๋อหยุดหยุดหยุด
เป็นมายัง
วันเคยไปชกมาแล้วครับ
ชอบต่อยชอบต่อยฮายกครับ
อ๋ออยู่ไม่ชอบสามสามยกนะ
ชอบต่อยฮายกครับ
เข้ามายก
ไอไอไอนวมเปิดนิ้วไม่ชอบ
ไม่ชอบ
สมอครับที่ตอนอยู่แล้วแหละ
มา ชอบฝีมือครับชอบฮา
โอ้ชอบ
เป็น
ยกครับ
พิมพ์เลย
ศิลปะอะเนาะแล้วเป็นมายังไงมาอยู่กับพี่ครับเมื่อก่อน
โอ้ก็มาอยู่มาก็เจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ
เออ
เจ็ดปีแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดปีแล้วครับอยู่ด้วยกันตลอดคือไม่ไปไหนก็ไปด้วยกันเขากลับบ้านช่วงโควิดเขาก็ให้ผมไปหาเขาที่บ้าน
อ๋อ ครับ
เขายังขอโทษนะเขายังไม่มีเข็มขัดแชมป์เหรอ
มีครับเขามี WBC สภามวยโลก
อ๋อ WBC WBC มวยไทยอะนะ
ครับสภามวยโลก
อ๋อ
แล้วก็เป็นแชมป์มวยรอบมาราธอนสองสนามแล้วก็เป็นแชมป์ยุโรป
เออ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  อ่าอยากให้เขาบอกเฮียชุนนิดนึงอยากจะชิงแชมป์รุ่นพิกัดร้อยสามสิบเท่าไหร่
อ่า อ่า he
ร้อยสามห้า
อ่าอ่าบอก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 เฮียชุนได้เลย
want promoter for champ for the
บอกบอกเฮียชุน
เอ่อครับ I want เอ่อผม
อ่า
I want ต่อยเอ่อร้อยสามห้าชิงแชมป์ช่องเจ็ดครับ
เออ เออเอาอยากเอ้ยช่องเจ็ดเหรอ
อ่า
ช่องเจ็ดครับ.